ในวันอังคารโบราณว่าในสามีภรรยาที่ห่วงใย ห่วงใย
น้องว่าห่วงใย
เคยกับฝันวันพุธศุกร์ก็ประเสริฐโชคลาภจะบังเกิดนะเป็นไวไว วันพระฤหัสนะผัดต่อมา ได้แก่ครูบาที่เคารพกราบไหว้ ฝันวันศุกร์ถูกงูวิก ก็ที่เคยใกล้ชิดก็ที่สนิทรักใคร ฝันวันเสาร์โดนเราเองโบกบอง
วันนี้แหละวันนี้แหละกาย
บอกบงตรงเก่งก็จริงจงจำไว้
โอ้วันนี้แน่
เราแถลงแจ้งก็ให้รู้ ไม่เห็นจะได้ค่าครูจากแม่สมคิดสักใบเอชา ใบเอชา ชา ชาชาหน่อยแม่ ตกคณะกระแป้งบุกหยิบกระแป้งเอามาทุบใหม่
มีคนอุดหนุนยามาแล้ว
ขอบคุณนะครับย่าอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ย่าให้มาแล้ว100 ดูสิพ่อกับแม่จะให้เท่าไหร่
จ้า
โอใส่ซองมาขาวบริสุทธิ์เชียว โอมองไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรผมมีวิธีบวชนานรู้ สมัยเป็นเณรเขาให้ไปนั่งสวดหน้าศพ
เป็นไงเป็นไง
อยากจะรู้ว่าในซองข้างในก็ส่องขึ้นไปดูเอาแดดมาช่วย ถ้าอยากจะดีก็วางเนียนๆหน่อยเอาน้ำชุบมือแล้วค่อยๆสะกิดสะกิดก็จะเห็น ขอบคุณนะครับแม่โอ้ยชื่นใจ จริงๆไม่ต้องใส่ซองก็ได้เนาะเปลืองซอง
จ้า
เอามาให้หมอเห็นชัดๆเลยจะได้กะเวลาถูก เอา นี่แหละความฝันมันเป็นชนีนะลูกเอ้ย
จ้า ถ่ายให้แม่นๆเลยนะ
รับประกัน ฝันได้แหวนเพชรแหวนทองนั้นและของมีค่า เองจะได้ของฝากจากฟ้าฟ้า ถูกกับ ตำราความฝัน รับรองว่าต้องได้สิ่งดี อย่านักที่จะมีคนได้ ถ้าทายไม่ถูกผิดคำทำนาย เชิญด่า พิพาทได้ เลยนะครับ
เขาตีเฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวนะ
เราเป็นคน ทำนาย
ได้
ถ้าไม่แม่นก็ต้องเรานี่แน่
เชิญลากลับได้ เลยนะท่าน เองจะได้บุตรชายได้ไหมคะ องค์เทพเทวามาประทาน อีหนูเอ้ย
จ๋า
ยายเนี่ยเป็นคนทำนายความฝันอย่างตรงเป๊ะลูกเอ้ย และเองจงจำไว้นะลูก
จ้ะ
นับตั้งแต่บัดนี้ไป เองจงหมั่นทำบุญ หมั่นสร้างบารมี กราบพระสวดมนต์ก่อนนอนเถอะลูกนะ
จ้ายายจ๋า
ลูกเองจะเป็นเด็กที่มีบุญญาธิการ
จ๋า
เด็กหญิงเด็กมีคุณธรรมจะมาบังเกิดกำเนิดในครรภ์ของเองจำไว้นะลูก
ดีใจนะยายขอบคุณนะ
ตรงตะเวนต้องแทง พอ จะยุให้ได้เลย
ไม่ได้แล้วตรงนี้
จำไว้นะลูก
จ้า
ยายเนี่ยเป็นคนทำนายถูกไม่ต้องกลัวหรอกลูก
อ๋อ
เดี๋ยวลูกเองเกิดมานี่ เองจะต้องตั้งชื่อว่าณัฐวุฒิคำนวณเองแน่นอน
โอ้โหถูกแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ยายนี่ชำนาญนักลูกเอ้ย
สุดยอดเลยยาย
สุดยอดสุดยอด
เออ
นับตั้งแต่บัดนั้นมาตัวของบิดามารดาเองก็ใจพร้อมกายพร้อมมารดาของพระนาคุณแม่สมคิดเองแกก็มานั่งกังวล นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ว่าจะได้ลูกหญิงหรือได้ลูกชาย นับตั้งแต่บัดนั้นมาแม่ สมคิด เกิดอาฆาตเกิดโรคประหลาดจากวันเป็นอาทิตย์จากอาทิตย์เป็นเดือนหลายๆเดือนเข้า
ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้เรามาเล่าไว้น่าฟัง
จ้า
เอาละเอียดเลยนะ
ก็ยังไง
เอาตั้งแต่แม่อุ้มท้อง1 เดือนจนถึง9 เดือนในระหว่าง1 เดือนเกิดอะไร2 เดือนเกิดอะไร3 เดือนเป็นยังไง
เนี่ยความทุกข์ของคนเป็นแม่เริ่มกำเนิดแล้วนะ
เริ่มกำเนิดบังเกิดขึ้นแล้ว
จ้า
เดี๋ยวจะเล่าให้นาคได้สดับแล้วฟังนาคอยากฟังหรือยังครับ เอามาลอยนึงเดี๋ยวขอเล่าให้ฟัง
ลามไปถึงหน้าเลยเหรอ
ยาวเล่น
จ้า
นาคก็น้ำใจดีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะให้เขาลุกมาตบรางวัลเอง
เออท่านร้องดีเขาตบรางวัลไม่ต้องกลัวเนอะ
ร้องไม่ดีเขาเรียกไปตบหลังส้วมอ่ะ
เออระวังไว้เราอะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วมือใหญ่ด้วยนั้นนะมือใหญ่ไม่พอเท้าไปเลย
หน้าเขาใจดีเห็นไหมเขาวันนี้เขาบอกเขาดีใจหน้าเขายิ้มตลอดเลย
ดีใจมากเลย
จ้า
เอาเดี๋ยวตรงนี้เรามาเล่าให้นาคฟังแม่อุ้มท้อง1 เดือน
จ้า
เป็นยังไงฟังกันเลยจ้า โอ้ นับแต่วันตั้งท้องชีวิตคนสองจุติตรงนี้ในวันที่หนึ่งวันในนาปี เดือนเก้านี้มีหลายอาการพอได้หนึ่งเดือนก็ผ่านแม่นุชชนา กับแม่ตันพอได้2 เดือนว่าเกินพ้นผ่าน3 เดือนเท่านั้นแล้วแม่ก็แพ้นาปี เป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่อยากมาแม่ ต้องคิดเล็กแค่แพ้ของอยากกินดินสอพองและส้มมะขามมะเฟืองลูกใหญ่
เดี๋ยว ทำไมนะแพ้ท้องแล้วใช่ไหมเนี่ย
แพ้แล้ว3 เดือนแล้ว
3 เดือนแป๊บเดียวเนี่ยนะ
โอ้เราแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
อ๋อถ้าไปเล่าแบบละเอียดจริงๆมันต้องนู่นเนี่ยไปเล่าตั้งแต่พ่อเขาแม่เขาจีบกันที่ไหนไปถูกใจกันยังไงทำไมถึงมัดใจกันจนได้มาแต่งงานกันมีลูกเมื่อไหร่ตอนไหน
โอ้นั่นยาวเลย3 วันก็ไม่จบพี่จ๋า
อันนี้เราเอาย่อๆให้น่าฟัง
ฉบับย่อๆแต่รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
จ้า
เราเป็นหมอทำขวัญยุคใหม่ต้องใช้4 รอ
ยังไง
รอที่1รวบรัด
จ้า
รวดเร็ว
จ้า
รู้เรื่อง
จ้า
รีบลงแถมอีกรอนึง
เออ อะไร
รีบรับค่าน้ำมันรถ
แต่ก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นพี่จ๋า
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
จ้า
แสดงว่าจะเล่าอาการแพ้ท้องให้แม่เขาฟังแล้วสิ
จ้าคุณแม่สมคิดแกแพ้ท้องแล้ว
น่าอยากฟังแย่แล้ว
จ้า
ว่าแม่ฉันแพ้ท้องแม่จะทุกข์จะยากอย่างไรถามแม่ไปดูก่อนสิ
ว่า
แม่แพ้หนักไหม
แม่สมคิดจ๋าตอนที่แม่แพ้ท้องแม่แพ้หนักไหมแม่ ฮะไม่แพ้เลยเหรอ
พี่ว่าไม่ใช่แล้ว แม่แกดู YouTube
โอ้แหมเรียกแค่สองเดียวแพ้น้อยเลย
นาคเปิดให้ฟังแม่เปิดให้ฟังอย่างนาคเปิดให้ฟังอย่างละเอียดแม่ดูนะเวลาหมอเขาแพ้ท้องแม่อย่าไปแพ้หนักนะแม่เดี๋ยวหมอเรียกมา
เขา ตามอาการตามอาการ
เราเล่นเราเล่น
จ้า
เอาเล่าไปตามอาการของคุณแม่กันแล้วกัน
จ้า
อาการแพ้ท้องเป็นอย่างไรฟังเลยจ้ะ
ยามเมื่อแม่ แพ้ท้องอยากกินดินสอพองและส้มมะขาม
เปลือกลูกใหญ่ มะไฟลูกงาม
โอ้กินตะพารามมะปรางหัวปี
มะม่วงบางน้ำมาดันแล้วมาเดือมะยงชิมเกลือละก็หมายประสงค์ละมุดสีดาแม่ปรารถนาจำนง ทั้งตัวลิสงและกล้วยตา
อยากกินสับปะรด อยากกินสับปะรดและแตงโมอยากกินส้มโอ ก็ขอใช้สิ
อยากกินนะทุเรียนเมืองนนทบุรี
อยากกินลิ้นจี่ที่เมืองระนอ
อยากกินน้ำตาที่เมืองอุตรดิตถ์
โอ้มาแล้วขอบพระคุณนะคะ
นี่คุณแม่เขาให้ไปซื้อผลไม้
จ้า ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะแม่ขอทำร้อยรวยล้านจ้า
อยากกินยางตาลเมืองอุตรดิตถ์
นะที่หวานประดิษฐ์นะเขาเรียกลองกอง
อยากกินน้ำมะพร้าวที่เหนือเขาพอง
อยากกินฝรั่งดองอยากลองดู
อยากกิน หมูแดงพะแนงผัดไก่
แกงปลาไหลผัดเผ็ดหมูหัน
อยากกินปลาหมึกและกุนเชียงไฮ้
มีทั้งปลาไส้ตันและปลาดุกตัวโต
อยากกินขนุนที่หวานและสนิท
อยากกินมะเขืออยากกินแกงไทยอยากกินลาดหน้าอยากกินแกงหน่อไม้อยากกินแมงใบใหญ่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 
ของใครของใคร
อยากกินแมงใบใหญ่จากคุณอาสมบัติ อาสมบัติจ๋าแบงค์ใหญ่ๆมันจะมีสักใบไหมนะ
ไม่รู้อยู่ไหนด้วย
อยากกินแบงค์ใบใหญ่และจากเจ้าของ คนที่แพ้ทองเขากินแพ้ คนที่แพ้ทองเขากินของยากคนที่แพ้มาไม่รู้ไม่ชี้คนที่แพ้ใจคือได้กินดี ไอ้ของที่มีแล้วก็ไม่อยากจะกิน 3 เดือนแม่แพ้ราคีพอเดือนที่สี่แม่ก็พายพอเมื่อนั้นเคยเพ่งมองสุขพอหมดสิ้นไม่เลิกรวงโรยจะเลิกโบยบินอาหารการกินแล้วแม่ก็เบื่อ
ขอเดือนที่ห้าเข้ามาใหม่
ท้องแม่เริ่มใหญ่ใครใครแล้วก็ด่า
จะคลอดเมื่อไรน้ำไข่เนื้อความ
ไม่รู้จักน้ำแล้วก็ตามทักทาย
เขาเดือนที่หก
วันเด็กทันรกก็เริ่มเคลื่อนไหว
ดิ้นได้ทั้งกันทุกมันไม่ไหว
แล้วแม่ไม่สบายท้องไส้ระบม
ลำบากไม่บ่นนะแม่ก็ทนลำบาก
ทุกข์ได้ยากลำบากสะสม
น้ ฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยให้ลอยตามลม
จงฟังคำผมจะพันรนา
7 เดือนมาผ่านออกอาการพิกล
เด็กเล็กดิ้นรนเสียจนเดือมรา
ถึงจะเป็นลมและแม่ก็ลมทลา
วิ่งเรียนปืนหน้าใช้ยาประจำ
แม่รักษาท้องและไม่คอยป้องกัน
กลัวบุตรในครรภ์ของแม่จะช้ำ
จะเดินก็รู้นะอยู่เป็นประจำ
ไม่ให้คลำนะกลัวหกล้มลง
พอได้8 เดือนพอได้8 เดือนแม่ปวดเตือนใจตน
ผู้หญิงทุกคนนะไม่ค่อยมั่นคง
หลังเลหันและใจหวั่นนะพะวง
ที่กลัวจะปีกปรงชีวิตวายปราณ
แต่ทุกไปกลัวทุกกลัวแล้วก็คลอด
ทุกกลัวห้ามคลอดเมื่อคลอดกุมาร
ของกษัตริย์เจ้าวัดสมภารทุกหญิงมีครันละไว้วันละไม่ไหว
คลอดลูกยากนะลูกรักก็ช้ำ
ยากกายและกรรมเจ็บช้ำร่างกาย
แม่แสนเป็นทุกข์และกังวลกระวาย
ถ้าคลอดลูกได้แม่ก็สบายโอรา
เหมือนลงเรือน้อยนะร่องลอยหันเห
อยู่กลางทะเลนักพนาจา
เหมือนกลางทะเลนะลงสู่เพตา
แม่นี่กลัวว่าลูกจะวายชีวัน
พอได้9 เดือนตรวจเดือนนั้นบ่อยๆเจ็บแถวท้องน้อย
ปวดได้ ปวดดี นี่แม่ แกปวดหน้าพี่ แทบขาด ใจ
ถึงยามคลอด แม่จะคลอดจบจากครรภ์ของมารดา ก็บังเกิดลมธรรมชวาสประพาทัน ให้ศีรษะของเจ้านางขันลงเบื้องต่ำ แต่ว่าตกเหวล้ำมันลึกสุดกำหนดได้ร้อยช่วงหลุดความกลัวของพ่อและแม่ไม่มีขวัญนะลูกเอ๋ยพ่อก็วานแม่ก็วันเกรงว่าชีวิตจะวอดวายยิ่งมายามคล้ายใกล้ตอนที่จะคลอดลูกออกจากครรภ์ออกประขัดขวางช่องคลพาดังไข่ก็จุดกุญชรป่าออกจากถ้ำว่ามารดานั้นเคยเจ็บมารดานั้นเคยช้ำพอ บ่คอยลูกคลำมิห่างไกลแม่ ถึงว่าแม่จะระเห ระหนคนเทเวศแต่จะมรณังแม่ไม่เคยคิด ขอ เพียงให้ชีวิตลูกน้อยจงคลอดยังปลอดภัย สมมติว่าตอนนี้ก็ดำเนินเนื้อความมาจนถึงจะคลอดลูกแล้ว
ค่ะ
ถามแม่ดูซิว่าแม่คลอดที่ไหน
แม่จ๋าแม่คลอดที่บ้านหรือว่าที่โรงพยาบาลคะแม่ คลอดที่โรงพยาบาล
เสียทีหมออีกแล้วเห็นไหม
<laughs> ทำไมจะคลอดที่โรงพยาบาลทำไมพี่จ๋า
คลอดที่โรงพยาบาลมันไกลเดี๋ยวจะต้องหารถอะไรกันยกใหญ่ไปคลอดที่โรงพยาบาลลงเงินเยอะแยะ
โอ้อีกอย่างหนึ่งโลค่าแพทย์ค่าเครื่องมือ
เอางี้ดีกว่า
เป็นยังไงพี่จ๋า
ไม่รบกวนเจ้าภาพมากเกรงใจเศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดี
จ๋า จ๋า
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราคลอดกันที่บ้านนี่แหละ
ไปตามหมอตำแยแล้วพี่
ดำรงคงไว้ซึ่งการทำขวัญนาคแบบฉบับโบราณ
จ๋า
ตามหมอตำแย
จ้า
ต้องใช้หมอตำแยกันละคราวนี้
ก็ไปตามละ
ไปแล้วนะ
จ๋าพี่ไปตามให้หน่อยนะ
เดี๋ยวพี่ไปตามให้นะ
เออจ๋า
จะรีบไป ตามหมอมา จะไปตามหมอมา ไม่ช้าใจ เอ้า ไม่มัวช้า รวดเร็วทันใจไวเหมือนโกหกไม่ใช่เรื่องตลกแต่เป็นเรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายปู่ย่าตายายเขากล่าวขานนานมาเป็นหลักฐานเล่ามีตำรา สมัยแต่ก่อนจะคลอดลูกแต่ละทีต้องไปตามหมอตำแยมาทำคลอดให้ ไอ้ที่รอดก็มากไอ้ที่ตายก็เยอะ เอา ยืนอยู่หน้าบ้านจึงได้ลองตะโกนเรียกยายหมอตำแยขึ้น
ยาย
จันจีลา
ยายแก้ว
จันจีลาเปลี่ยนกันบ้างเถอะ
ทำไม
พี่เป็นหมอตำแยมาหลายงานแล้ว เองเป็นหมอตำแยมึงสิ
อุ้ยไม่เคยเป็น
ทำไม่ได้ไง
ไม่เคย
หนังหน้าไม่ถึงว่างั้น
มันต้องอายุอย่างพี่แล้วมันต้องพี่แล้วล่ะ
เอาพี่อีกแล้วเอาได้ไม่เป็นไรเอา
ยายมาแล้วมาแล้ว
ขอบพระคุณนะครับ อ๋อข้าหมอตำแยนี่ไปหมอตำแยนะไม่เกี่ยวกับเองนะ
โอ้โหเดี๋ยวงานหน้าไปฝึกเลยปะ
ขอบพระคุณนะครับทำ500ขอให้รวย500 ล้านนะครับ คนไหนนั่งเฉยๆไม่ให้ขอให้อยู่อย่างนั้น อยู่กับที่อยู่กับที่
ไม่ต้องลุกไปไหนนะ
รวยอย่างนั้นก็รวยอยู่อย่างนั้น
จ้า
เนาะอยู่กับที่อยู่กับที่อย่าเพิ่งลุกไปไหนหมอทำขวัญอยู่
ยาย
เสียงใครเอะอะโวยวายหน้าบ้านลูกยังไงเป็นยังไงควายหายไงลูก
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
เจ้าเก่าอีกแล้ว
แม่สมคิด
เมื่อกี้มึงความฝันอยู่ดีๆนี่มึงจะคลอดแล้วทำไมไวจริงอ่ะ
แม่สมคิดแม่สมคิดปวดท้องใช่ไหม
กูรู้จักอยู่แม่สมคิดยายสมคิดนะกูรู้จักได้ดีน้ำใจเขางามลูกชายเขาก็หล่อ
เหรอ โอ้ไปช่วยหน่อยได้ไหมนะตอนนี้แม่สมคิดไม่ไหวแล้วแกปวดท้อง
กูนี่ช่วยใครไม่ได้เลยเพิ่งผ่านโควิดมาใหม่ๆเดือนมีนาเมษาโดนคืนงานแมน40 กว่างาน
น่าสงสารเนอะ
เออ ทำไมลูกเอ้ย
ไปช่วยหน่อยตอนนี้แม่เขาปวดท้อง
ปวดท้องมันจะยากอะไรเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ใกล้ๆมึงไปเลยยาธาตุพระขาวพระกระต่ายบินกินก็หายแล้วมึง
มันไม่ได้ปวดท้องนะสิยายจ๋าปวดจะคลอดแล้ว
ปวดจะคลอดลูกแล้วว่ากันเถอะ
โอ้ 9 เดือนแล้วยายพูดใครไม่ได้ก็ต้องยายแล้วนะ
เอา ได้ลูกเลยเดี๋ยวยายเตรียมอยู่เตรียมยายมีหลายขนาดยาลูกยาธาตุยากวาดบรรจบยาเหลืองมีครบยาหัวแก้ไข้แก้ร้อนมีน้ำจืดยาตาลายาเย็นมากมายยายมาก
โอ้โหยายนี่เยอะหนู
เยอะ
โอ้ยายจ๋ารีบไปเถอะ
เอาเดี๋ยวยายไปก้าวผมผูกโบแป๊บนึงลูกเอ้ย
โอ้ ย ยายมันจะ
แก่แล้วก็ต้องไปสวยเข้าไว้
โอ้ยมันไม่ทันการแล้วยาย
เออ ยายจะไป เออไม่รังรอ
นี่ เขาบอกว่าหมอตำแยนี่ต้องแก่ๆนะเขาให้มาตั้ง500เมื่อกี้เราจะมาเล่นอย่างนี้ไม่ได้
มันไม่สมนะ
มันไม่สมกับราคาที่พี่จ๋าหมอตำแยจริงๆแล้วต้องอายุรุ่นเราประมาณ60เขาบอกยิ่งแก่มือยิ่งถึงยิ่งแก่ยิ่งขลังมากันเถอะ
หน้าเขาดูใน YouTube เดี๋ยวเขาจะว่าเราเล่นไม่สมบทบาท
เขาจ้างมาแล้วอะ
โอ้เขาจ้างมาแล้วก็ต้องเอาให้เหมือนใช่ไหม
เอาอายุสัก60ได้ไหมล่ะให้หน้าเขาได้ศึกษาด้วยว่าสมัยก่อนเขาคลอดกันยังไง
ได้ หมอตำแยละแก่จนงำ กินมา
ถ้า 70ได้นะ
ปาก
ถ้ารุ่นเราอายุ70ได้นี่เดี๋ยวรางวัลมาอีกอ่ะ
อายุ70ใช่ไหม
โอ้
ได้ หมอตำแยละแก่จนงำ กินมาปากเรือนา
อยากได้ สุดท้ายเลยอยากได้รุ่นพ่อคุณย่าเนี่ย
80เนี่ย
86เนี่ย
ได้
ทำไง
86หมอตำแยละแก่จนงำกินมาปากเรือที่หน้าเรือ
โอ๊ยเล่นดี ใช้ได้ใช้ได้
เสียงแม่ร้องทางอยู่ที่กลางป่า ยายแขกก็รีบล้นลานและเหยียบหัว
เหมือนจะไม่ไหวทั้งปีพาทั้งยายเลยเนาะ
มีอย่างนี้แล้วเลยเที่ยงไม่จบเลยเดี๋ยวดนตรีก็จะเล่นมาเขากินเลี้ยงกัน
อ่ะยายจ๋าเอาที่ไหวเอาที่ไหว
เดี๋ยวเกินเวลา เอาที่ไหวนะ
อ่ะคลอดง่าย
เอารถอะไรมาสีอะไร
ๆสีแดง
เอาพอสีแดงได้หน่อย
เอายายไปแล้ว
แต่ในสีม่วงหมดห่วงไม่น้อยสีพันทั้งวันกูเนี่ยไป เออยายจะไป เออไม่รังรอ จะทำทอดน้าชาย ไม่ช้า
ยายตามมาเลยนะ
เอาไปลูกเอ้ยอย่าไปขับไฟแล้วรถลาเนี่ย สมัยนี้ใจร้อนกัน ขับปาดไปปาดมาปาดหน้ากันไม่พอใจก็ยิงกันทิ้งกูเลย ค่อยๆนะลูกใจเย็นๆ
ไม่ต้องห่วงนะยายจ๋าปลอดภัย
ปวดท้องมากเลยแล้วลูก
ปวดจะยายจ๋า
ไหนลองลำพันให้นาคเขาฟังที่ปวดท้องสักก่อนหนึ่งสั้นๆไม่ต้องยาว
เอาสั้นๆเลยเหรอ
เอาฟังแล้วเพราะๆพอร้องไปปั๊บให้นาคน้ำตาล่วงให้ล่วงให้เงินย้อยเป็นอย่างกับน้ำตานาค
เอาขนาดนั้นเลยนะ
เอางั้นเลยเอาเลย
เอางั้นนะ
เอาเพลงเพราะๆเพลงปวดท้อง
เจ็บแปรแค่
โอเค
ขาดใจ ทำไม
เดี๋ยว
มันปวด
พี่ว่าเดี๋ยวมันสูงไปนะ ลองต่ำอีกนิด
แม่ร้องต่ำกว่านี้เหรอ
ลองต่ำอีกนิดมันจะฟังเพราะ
เจ็บแปรแทบขาดใจ
ต่ำอีกนิดอีกนิดนึง
เจ็บแปรแทบขาดใจ
ได้แล้วแต่ทีนี้ร้องช้าๆต่ำแล้วก็ช้า
ฟังใหม่ซะบ้างเถอะให้คนอื่นเขาร้อง
ลองร้องนิดร้องต่ำๆแล้วร้องช้าๆถ้าร้องได้นะร้องในต่ำช้ามากเลย
มันร้องได้ที่ไหนเอ้า
เอาใหม่เอาตามใจไปคนเลย
อย่าหาทำจนจิตใจทำด้วยอะไร
เอาเถอะไปคนเลย
เจ็บแปรแทบ ขาดใจ ทำไม มันปวดหนักหนา จะคลอดลูกแสนจะทุกข์ทรมานลูกเอ๋ยแก้วตา จงคลอดเสียทีใจ จะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว มันปวดเล็บเจ็บกายแทบวางไว้ เสียใน คราวนี้ เจ็บไม่เบา ปวดรวดร้าวดี ทั่ว ทุกกายมี แต่ความระบมใจ จะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว สุดจะกั้นใจ ต้องทนฝืนทุกข์ฝืนคม ไม่มีสุขแสนจะทุกข์ระทมแทบจะสิ้นลม นอนร้องที่ไร ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว
ศึกผู้หญิงนี่นะยาก ถ้าเกิดพลั้งพลาดก็ถึงตาย สงครามชีวิตปิดร่างกายตัวจะตายก็มือของตน ไม่ต้องทนกัดฟันขั้นมานะนึกถึงคุณพระหลายสิบคนเอ็นดูด้วยช่วยลูกตนขอให้เจ้าจงรอดพ้นจากเหตุภัยของภัย
สุดจะ ใจ ต้องทนฝืนทุกข์ฝืนคม ไม่มีสุขแสนจะทุกข์ระทมแทบจะสิ้นลม นอนร้องที่ไหล ใจ จะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว
ยามเมื่อแม่ปวดท้องร้องปวดครรภ์ อึดอัดขัดขวางไปเสียทุกอย่างย่ำเยิน ฝ่ายไปหมอทัพแยแกไม่มัวรอช้า เตรียมหยุกเตรียมยาเร็วพลันยกขันกับนนไหว้ครูเสร็จสับเห็นว่าเป็นเลิกงามยามดีแล้ว ก็จะได้คลอดพ่อนาคกันเสียที ครั้นว่าได้เวลา มหาเลิกลมบนเบิกเมฆมา สว่างสวัยจันทร์กระจ่างขาวดาวไทยเทพไทยดลด้วย ช่วยป้องกันบันดาลดลระดมไทยแม่ใจชื่นเย็นละลื่นมัทวา ประภาพัน ดังฉุดช้างออกจากป่าพนาวัน เมื่อยามรอดพ้นพันเจ้ากุมารเป็นชายโสภา
ไม่ไหวแล้วยาย
ท่านมาเริกงามยามปลอด แม่ประพรวจรบุตร ปราศจากทุกข์จนมนทินโทษ บิดามารดาเห็นประโยชน์เป็นหนักหนา สู่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกมา หวังจะให้อุปทามาเป็นผลแห่กุศลให้โยมย่า ทั้งบอกปูแม่ก็ปัดเป่าแม่ถนอมกล่อมเจ้าทุกเวลา แต่พออรุณรุ่งรังสีสว่างแผ้วแม่ก็จึงได้อุ้มเอาลูกแก้วออกจากอูแล้วก็มาตายา อาบน้ำสำอางแล้วผัดแป้งละลายลูกฉลมทาแล้วเอาทารกมาใส่เพลงวันนี้จะเห็นหน้า เจ้า น้อง เอาละครับเดี๋ยวเราจะใช้เวลาตรงนี้ไม่มากนะครับท่านเดี๋ยวจะ